สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการ อมตะนิทาน ในเรื่อง การเจริญสติประจำวัน หลักการเจริญสติในชีวิตประจำวันแบบง่ายๆมนุษย์เราสามารถที่จะเจริญสติได้แทบทั้งวัน ยกเว้น ในเวลาที่ต้องใช้ความคิด ในเวลาเผลอเม่อลอย ในเวลาหลับเท่านั้นเอง ที่ไม่สามารถที่จะเจริญสติได้ นอกเหนือจากนี้แล้ว เราก็สามารถที่จะฝึกฝนเจริญสติในชีวิตประจำวันได้อย่างไม่ยากเย็นนัก หลวงปู่ดูลย์อตุโร ท่านได้ให้คติธรรมไว้ว่าการปฏิบัติธรรมะนั้นมันไม่ยาก แต่มันยากสำหรับผู้ที่ไม่ปฏิบัติธรรมะเท่านั้น การเจริญสติจะเกิดเป็นผลขึ้นได้นั้น เราต้องเริ่มต้นด้วยการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ก่อน เพราะว่าศีลนั้น จะเป็นเครื่องกั้นไม่ให้เรานั้นหลงไหลไปกับกิเลสฝ่ายต่ำที่ล่วงล้ำออกมาทางกายและวาจา ศีลจึงเป็นรากฐานแห่งคุณธรรมทั้งปวง จะเปรียบเทียบได้กับการสร้างตึกเรือนรามบ้านช่อง ให้ใหญ่โตเพียงใดก็ตาม แต่ถ้าหากว่ารากฐานของบ้านเรือนเหล่านั้น ไม่มั่นคงแข็งแรงเสียแล้วเนี่ย ก็จะต้านทานแรงลมไว้ไม่ไหว ต้องถล่มทลายพังลงมากองกับพื้นดินได้ในที่สุด ถ้าจะถามว่า จะต้องรักษาศีลกี่ข้อ จึงจะเพียงพอในการเจริญสติ จนถึงบรรลุคุณธรรมขั้นสูง ข้อนี้ก็ขอตอบว่าศีลห้าก็เพียงพอแล้ว ขอเพียงให้มีเจตนาในความตั้งอกตั้งใจ ในการที่จะงดเว้น ไม่กระทำบาปอกุศลกรรมต่างๆแค่ห้าข้อนี้ ไม่ใช่เพียงแค่ท่องบนเท่านั้นหรือขอมาจากพระ แต่ใจไม่คิดจะละบาปอกุศลที่ได้ลั่นวาจาเอาไว้เลย เพราะในศีลห้านั้น มีคำว่าไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดปด ไม่ดื่มสุราและสิ่งเสพติดต่างๆทั้งหลายทั้งปวง นั่น เป็นพื้นฐานหรือว่ารากฐานของมาตรฐาน ความเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐที่สุดเลยทีเดียว การตามรู้ตามดูกายใจของตนเอง ในชีวิตประจำวันนั้น จำเป็นต้องมีจิตที่ตั้งมั่น คำว่าจิตที่ตั้งมั่นนั้นเป็นจิตที่ไม่หลงเผลอไม่หลงเพ่ง เป็นจิตที่มีความรู้สึกตัวอยู่ เป็นจิตที่ไม่หวั่นไหวไม่สัดส่าย เป็นจิตที่รู้ด้วยใจที่เป็นกลางเรียกได้ว่า สัมมาทิฏฐิ เป็นจิตตั้งมั่นในฝ่ายกุศล คือความดีตั้งมั่นในการรู้รูปนามกายใจ ตามความเป็นจริง เมื่อสัมมาสมาธิเกิดขึ้นก็เป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญา คำว่าศีลสมาธิและปัญญานั้น จึงเป็นหนทางสู่ความพ้นทุกข์ได้นั่นเอง สติสร้างขึ้นมาเองไม่ได้ แต่เหตุใกล้ที่ทำให้สติเกิดก็คือ การจดจำสภาวะธรรมะ ได้อย่างแม่นยำ ตัวอย่างเช่น เมื่อกายของเรานี้เคลื่อนไหว เราก็จะรู้สึกตัวถึงอาการที่เคลื่อนไหวของกายนั้น เมื่อเราพยักหน้าเราก็รู้สึกตัวถึงอาการที่เคลื่อนไหวนั้น พยักหน้าไม่ใช่รู้ว่าพยักหน้า ต้องรู้สึกตัวถึงอาการที่เคลื่อนไหวนั้นๆเพราะผู้ไม่ปฏิบัติ ก็รู้ว่าพยักหน้า อาการพยักหน้าจึงรู้เข้าไปถึงอาการของกายหรือของรูปนั้น คือรู้สึกได้ถึงอาการของรูปที่เคลื่อนไหวนั้นๆเมื่อมีความโกรธปรากฏขึ้นมา ก็เห็นอาการโกรธปรากฏที่จิตใจของเรา ก็ให้รู้สึกในอาการที่โกรธนั้น ที่มีสภาวะหนึ่งเกิดขึ้นที่กลางอก ไม่ใช่ไปรู้เรื่องราวที่เขาทำให้เรานั้นโกรธ และไม่ใช่ไปคิดนึกเอาถึงคนที่ทำให้เรานั้นโกรธ นั่น ท่านกำลังไปรู้เรื่องราว และบุคคลแทนที่จะรู้สภาวะธรรม คืออาการโกรธที่กำลังปรากฏผุดขึ้นมาทางที่จิตใจของตนเอง ในทำนองเดียวกัน เมื่ออาการใดปรากฏที่กายก็ให้รู้อาการนั้น อาการใดปรากฏที่จิตก็ให้รู้อาการนั้น เมื่อท่านได้ฝึกรู้อยู่บ่อยๆจิตก็จะเริ่มจดจำสภาวะธรรมต่างๆเหล่านั้นได้ ครั้นเมื่อมีสภาวะธรรมแบบเดิมนั้นเกิดขึ้นอีกในภายหลัง สตินั้นก็จะเกิดขึ้นมารู้สึกตัวได้เองโดยไม่ได้จงใจจะรู้ เช่น ถ้ามีคนชวนท่านไปช้อปปิ้งแล้วถามว่าไปไหม เมื่อท่านพยักหน้าตอบรับว่าไป พอท่านพยักหน้าปุ๊บสติก็รู้อาการเคลื่อนไหวปั๊บ พอเดินช้อปปิ้งไปสักพักหนึ่งระยะหนึ่ง เกิดความเมื่อยล้า พออาการเมื่อยปรากฏขึ้นมาสติก็รู้อาการเมื่อยที่ปรากฏที่กายนั้น พอเกิดความหิวสติก็มารู้อาการหิวที่ปรากฏที่กายเช่นกัน ครั้นมาถึงร้านอาหาร ได้สั่งอาหารไปแล้วตั้งนานเขาก็ยังไม่มาส่งอาหารให้ เกิดความหงุดหงิดขึ้นมาสติก็จะรู้ทันถึงความหงุดหงิดที่ปรากฏที่จิตนั้น เมื่อเด็กเสิร์ฟอาหารนำอาหารมาให้ แต่เลยโต๊ะของเราไป แทนที่เราจะดีใจ ก็ให้รู้สึกว่าดีใจ แต่เด็กเสิร์ฟนั้นกลับยกอาหารไปให้โต๊ะอื่นแทนที่จะมาให้เราก่อน คนมาที่หลังกลับได้ก่อน คนมาก่อนกลับได้ที่หลัง จากที่หงุดหงิด เปลี่ยนเป็นดีใจ จากที่ดีใจกลับกลายเป็นโกรธขึ้นมาแทนที่ สติมารู้อาการต่างๆที่กำลังปรากฏที่จิตได้นั่นเอง แต่อย่าเพิ่งคิดมาก เพราะว่าการรู้ของพวกเราเรานั้น ในฐานะมือใหม่หัดในการปฏิบัติธรรมะ จะรู้ได้ไม่ตลอดทุกอาการที่ปรากฏนั้น ส่วนใหญ่แล้วจะเผลอเสียมากกว่ารู้ แต่ก็ยังดีกว่าไม่รู้เอาเสียเลย แบบชนิดที่รู้บ้างเผลอบ้างก็ไม่เป็นไร ก็ยังดีกว่าบังคับกายใจให้นิ่งๆ สัมมาสมาธิคือจิตตั้งมั่น ก็สร้างขึ้นเองไม่ได้ แต่มีเหตุใกล้ให้เกิด สัมมาสมาธิเหตุใกล้ที่ทำให้เกิดสัมมาสมาธิ คือความสุขซึ่งเป็นความสุขที่เกิดขึ้นกับฝ่ายกุศล เกิดขึ้นจากสติ สติเป็นฝ่ายกุศล กุศลมีผลทำให้เกิดความสุข เมื่อมีสติระลึกรู้ตัวบ่อยๆ ความสุขก็เกิดขึ้นได้บ่อยๆ จึงเป็นเหตุใกล้ให้จิตตั้งมั่นเป็นสัมมาสมาธิ เมื่อใดผู้ปฏิบัติมีสติรู้ทันความไม่ตั้งมั่นของจิต เมื่อนั้นจิตก็จะตั้งมั่นขึ้นมาเองชั่วขณะหนึ่งสั้นๆ แต่เมื่อรู้ทันบ่อยๆเข้า ความตั้งมั่นก็จะเกิดง่ายขึ้น แต่สมาธิที่มีทั้งสัมมาสมาธิและมิจฉาสมาธิด้วย อันนี้ต้องระวังมิจฉาสมาธิเป็นจิตตั้งมั่นในฝ่ายอกุศล ถ้าอยากให้บรรลุธรรมะเร็วๆ แล้วเร่งปฏิบัติอย่างเอาเป็นเอาตายนั้น แม้จะมีความตั้งมั่นก็ตาม แต่ก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ เป็นความตั้งมั่นที่ผิดทาง ผิดทางเพราะว่าเป็นไปด้วยตัณหาความอยาก อย่าลืมว่าตัณหานั้นเป็นเหตุทำให้เกิดความทุกข์ได้ คำว่าปัญญา สร้างขึ้นเองก็ไม่ได้ เหตุใกล้ที่ทำให้เกิดปัญญาก็คือสัมมาสมาธิหรือจิตตั้งมั่นนั่นเอง เมื่อจิตตั้งมั่นเกิดขึ้นบ่อยๆย่อมเป็นเหตุใกล้ ให้ปัญญานั้นได้อ่านรู้ความจริงของรูปนามได้ชัดไม่สัดสาย จึงเห็นไตรลักษณ์อันเกิดขึ้นในรูปนามคือไม่เที่ยงไม่ทนบังคับบัญชาไม่ได้ เรียกได้ว่า อนิจจังทุกขังอนัตตา อุปมาเหมือนกับน้ำแม้จะใสเพียงใดก็ตามแต่ถ้าน้ำนั้นกระเพื่อมไหวอยู่ตลอดเวลา ย่อมมองไม่เห็นชัดว่า มีสิ่งใดอยู่ใต้น้ำบ้าง แต่เมื่อน้ำนั้น นิ่ง คือมีสัมมาสมาธิปัญญาจึงมองเห็นความจริงของรูปนามว่า เป็นไตรลักษณ์ เมื่อปัญญาเห็นได้อย่างแจ่มแจ้งจึงละความเห็นผิดว่า กายใจเป็นตัวเราและคลายความยึดมั่นถือมั่นในธรรมทั้งปวงนั้นได้ จิตที่ประกอบด้วยปัญญาอันมีคุณภาพนั้น จึงสลัดสรรพสิ่งคืนให้กับธรรมชาติไป โดยไม่แยแส และไม่เสียดายอาลัยอาวรณ์อีกต่อไปนั่นเอง สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานด้วยได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ